อย่างนี้ไม่มีเหลือครับ เรียบร้อยครับสลิดตัวที่สองครับผม ตัวที่สามมาแล้วครับผมตอนนี้เห็นจังเลยฮะ ลากทุ่นเลยครับตัวนี้ลากทุ่นโอ้ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับผม นี่2 นิ้ว 3 นิ้ว ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการผูกเบ็ดตกปลาสลิดนะครับผมเบ็ดตกปลาสลิดที่ ใช้กันทั่วไปนะฮะจะมีขนาดเล็กมากนะผมตั้งแต่เบอร์ 0.1 0.2 นะ 0.3 0.4 0.5 ทั้งนี้ทั้งนั้นขนาดเบอร์และก็หาตัวเบ็ด แต่ละยี่ห้อจะไม่เท่ากันนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกหาได้ตามร้านตกปลาอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับผมสำหรับ เบ็ดที่ผมนำมาสาธิตวันนี้เป็นเบ็ดของร้าน Slayer Fishing Lure นะครับผมเป็นเบ็ดเบอร์ 0.5 สีเขียวครับคมมากครับรุ่นนี้ครับผมเป็นตัวเบ็ดทรงจินุนะฮะก็ ฝากไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมเรามาเริ่ม ผูกเบ็ดกันเลยครับผมนะฮะ สายที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะฮะอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผม อันดับแรกครับผมจะทบปลายสายนะอันดับแรกผมจะทบปลายสายเข้าหากันอย่างนี้ ทบปลายสายเข้าไปหากันอย่างนี้ ได้เป็นห่วงอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้นะฮะ ครับเห็นไหมครับอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผม นี่ฮะอย่างนี้นะฮะ ทบปลายสายเข้าหากันอย่างนี้ นะครับขออนุญาตปรับไฟนิดนึงครับผม นี่ฮะปลายสายเข้าหากันอย่างนี้นะครับผม แล้วนำตัวเบ็ดมาครับผม จับตัวเบ็ดมา วางสาย เอ็นนะฮะทาบหลังตัวเบ็ดนะฮะแล้วใช้มืออีกฝั่งหนึ่งจับไว้นะครับผม เทคนิคสำคัญครับผมที่หลายคนอาจจะ มองข้ามไปหรือว่ายังไม่รู้นะฮะเวลาเรามัดตัวเบ็ดเล็กๆมันจะมัดยากใช่ไหมครับให้เรานะฮะอย่าเพิ่งตัดสาย เมนออกนะฮะให้เรานะฮะ ม้วนสายเนี่ยให้มัน เก็บสายเนี่ยเข้าไป แล้วทำสายเมนเนี่ยให้ตึงให้ตึงๆเข้าไว้นะเวลามัดเบ็ดมันจะมัดง่ายนะผมนี่ฮะ มัดตึงๆเข้าไว้อย่างเงี้ยครับมันจะ สายเมนมันจะตึงแล้วก็แนบแนบนะฮะแนบกับตัวเบ็ดนะผมมันจะผูกง่ายมากครับผมนี่ฮะโอเคผมเรามาเริ่มเลยฮะผมจะพันสัก5 รอบนะครับ เริ่มนะครับรอบที่1นะครับผม รอบที่2รอบที่3นะตอนพันเบ็ดเนี่ยพยายามให้ จังหวะที่เราพันตัวเบ็ดเนี่ยให้สายมันอยู่กึ่งกลางของก้านเบ็ดนะฮะเพราะว่ามันจะได้ไม่หลุดออกข้างนอก <coughs> มันจะได้ไม่หลุดนะครับผมโอเคนะฮะ3 รอบนะครับผม4 รอบนะครับผม5 รอบครับผม นะฮะ ถ้ามันตึงมันจะไม่หลุดนะครับ ตัวที่นะ5 รอบครับผม เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มืออีกข้างนึงฮะมือซ้ายจับไว้ครับ จับสายไว้ไม่ให้มันคลายตัวนะฮะไว้แค่แล้วก็ใช้มืออีกฝั่งหนึ่งสอด จับปลายสายฮะสอดเข้าห่วง อย่างนี้นะครับสอดเข้าห่วงอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนมือนะฮะ ดึงฮะ ดึงสายเมนฮะดึงให้มันลูดไปครับผม ดึงลูดค่อยๆลูดไปครับผม เนี่ยนะฮะตอนนี้อย่าเพิ่งดึงแรงนะครับอย่าเพิ่งดึงแรง ให้เราเช็คก่อนว่า สายเมนนะฮะ สายเมนเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าของตัวเบ็ดไหมสายเมนตัวนี้อยู่ด้านหน้าของตัวเบ็ดไหม ถ้าอยู่ด้านหน้าก็โอเคครับผม ตัวนี้เราจะใช้ปากช่วยในการออกแรงดึงนิดนึงนะเพราะว่าตัวเบ็ดมันเล็กมันไม่มีแรงดึงนะผมต้องใช้ปากช่วยแต่ก็ให้เราระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยครับผมง่ายๆครับให้เราหันปลาย คมเบ็ดนี้ออกไปข้างนอกนะฮะจับไว้อย่างนี้นะฮะแล้วใช้ปากกัด สายปลายสายฝั่งปลายสายตัวนี้นะฮะ แล้วก็ใช้มือฝั่งนี้กระตุกกระตุกนิดนึงนะไม่ต้องดึงแรงก็แค่กระตุกมันก็อยู่แล้วครับผมโอเคครับผมแป๊บนึงนะฮะ กระตุกกระตุกนะครับผมเนี่ยกระตุกกระตุก เนี่ย จะได้มาลักษณะอย่างนี้นะฮะลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่ ต้องจำไว้นะครับว่า สายเอ็นต้องอยู่หน้าตัวเบ็ดนะครับผมหน้าตัวเบ็ดอย่างนี้ตลอดนะครับผมนี่ หน้าตัวเบ็ดอย่างนี้ตลอดเพราะว่าถ้ามันอยู่หลังตัวเบ็ดโอกาสที่จะวัดปลาติดค่อนข้างจะมีน้อยนะครับผม โอเคครับเมื่อเราได้อย่างนี้เราก็ใช้ มีดเล็บนะฮะ ตัดปลายสายออกที่ไม่ใช้ไปทิ้งไปจะใช้ไฟแช็กลนก็ได้หรือไม่ลนก็ได้ครับแล้วแต่นะฮะ ส่วนตัวผม ลนก็ได้ไม่ลนก็ได้ครับผมเห็นไหมครับก็จะได้ตัวเบ็ด ก็จะได้ ออกมาลักษณะอย่างนี้ในการผูกตัวเบ็ดตกปลาสลิดนะฮะแต่หน้ามือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจยังไงก็ สอบถามมาใต้คลิปนะครับผมคอมเมนต์สอบถามมาได้ครับผม ถ้าไม่เข้าใจผมจะได้ ไขข้อข้องใจให้นะครับผมนี่ฮะ โอเคนะครับผม ง่ายๆครับผม ไม่มีอะไรที่ยากนะครับผมโอเคนะฮะ สำหรับนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปครับผมสำหรับวันนี้ผมน้าต้นเบ็ดซิ่งริมคลองต้องขอลาไปก่อนนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ